สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมากิน นี่นะคะบานอฟฟี่นะคะ แล้วก็ เฉาก๊วย ก็นี่ค่ะ โอวัลติน ขนมปังปิ้งโอวัลติน โอเค อันนี้เอาไปแช่ช่องฟิตมาแล้วหนึ่งคืนนะ เหมือนเอ่อเห็นใน ติ๊กต็อก เขาว่า แช่ในช่องฟิตหนึ่งคืนแล้ว ขนมปังมันจะเปลี่ยนจากแป้งเป็นอะไรก็ไม่รู้ กินก่อน ไม่ต้องกลัวอ้วนเขาบอกไม่ต้องกลัวอ้วน ก็อร่อยนะ อันนี้คือ เอาออกมาจากช่องฟิตแล้วก็ ปล่อยให้มัน เย็นอ่ะ ก็อร่อยนะ กลืนยากนิดนึงฝืดคอ ตัดขามาก หวานตัดขามากทุกคน อือหือ บานอฟฟี่ต้องเข้าเลยอ่ะ อันนี้มันขวางไหม ต้องคำหนึ่งนะ อร่อยอ่ะ <laughs> มันหอม หอม หอมครีมนะ แล้วก็หอม หอมกล้วย หอมกล้วย แล้วก็มันก็จะมีความ ครันชี่นิดนึง เห็นไหม เห็นขนมปัง มัน ครันชี่นะทุกคน อืม อร่อยมาก อันนี้เป็นบานอฟฟี่ของ อ่า น้องที่บ้านนะคะ น้องแถวบ้าน เด็กแถวบ้าน ไม่ได้มีขายตามเซเว่นเด้อ อืม อร่อยมาก ครีมมันละมุนอ่ะ อืม แล้วก็กล้วยหอมก็แบบอร่อยกำลังดีอ่ะทุกคน อืมอืม อร่อย คนเฉาก๊วยจ้ะ อันนี้ของเซเว่นนะ เฉาก๊วยนม ของคุณศิวะ โดด ชื่นใจ เฉาก๊วยเยอะมาก หวานแบบไม่หวานตัดขา หวานกำลังดี แต่ชอบหวานตัดขา กินนี่ เอาขากูไปตัดที เอาขาไปตัดได้เลย อือหือ เริ่มกินกับอันนี้เลยนะ อือหือ ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องผอม ผอมมากไม่มีแรงยกของนะ อืม อร่อย นี่เราจะกินแบบนี้ เราจะกินแบบนี้ นี่เราจะกินแบบนี้นะ จะกินแบบนี้นะ นะ จะกินแบบนี้นะ เนี่ย อืม เอาอีกรอบ ก่อน อืมอืม เนี่ย แค่นี้เลย เนี่ย อืม ทำอันนี้อีกทำอันนี้อีก ทำอันนี้อีก ครีม โอ้โห แม่ตัดขาวันนี้จะไปตัดขาวันไหนวะเฮ้ยทุกคนโอ้โห ดู อ๋อ อืม ยกขาไปตัดได้เลย เอาขาไปตัดได้เลยกินหมดเนี่ย อืมอืม อืมอืม ไปแล้ว อร่อยทุกอย่าง แต่ที่ชอบที่สุด คืออันนี้ บานอฟฟี่ของน้องแถวบ้าน หวานกำลังดี แล้วถ้าใครอยากกินบานอฟฟี่นะคะ ที่เซเว่นก็น่าจะมีนะ อืม เรามาหาซื้อดูแต่ว่า บานอฟฟี่น้องแถวบ้านอร่อยจริงๆทุกคน ไปก่อนเนาะ ไปหาหมอก่อน ไปตัดขาก่อนบาย